Smooth E.
เฮ้ยจันเป็นการวิ่งที่ดีมากๆ เห็นแบบนี้แล้วแบบอยากจะออกมาต่างจังหวัดแล้วมาวิ่งทุกอาทิตย์เลย
บรรยากาศ
วิ่งเลียบหาด แล้วก็แบบรับลมทะเล
ครับ
เฮ้ย นี่เขาวิ่งกันสิบกิโลก็ดูไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
จริงๆพื้นทรายเนี่ยครับมันเป็นการรองรับน้ำหนักที่ดีด้วยครับ save ข้อเท้าที่ดีใช่ไม่เหมือนกับวิ่งทั่วไป
จริงเหรอ เอ้ยดี อ๋อ
การวิ่งที่ บนทรายอาจจะหนักกว่านิดหน่อยแต่จะสบายข้อเท้า
อ๋อ ไม่ทำให้ข้อเท้าเสื่อมอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่
เดี๋ยวนี้แบบคนชอบออกกำลังกายแล้วถ่ายรูปไงแล้วพอวิวสวยอย่างเงี้ย
ทำไมพี่ อ่า อ่า
มันก็แบบยิ่งทำให้อยากมาวิ่ง
โคตร ใช่จนว่าถ่ายแล้วเนี่ยเอารูปช็อตหนึ่งแล้วแบบว่าทะเลเข้า
เอ อ
เออเป็นอะไรที่แบบว่าเท่อะ
ดู เก๋อ่ะเดี๋ยวนี้ทุกคนทำอะไรก็ต้องลง
เออ
อินสตาแกรมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะวิ่งก็ต้องหา location วิ่งสวยๆ
ใช่ พี่แหวนเป็นไงบ้างครับเนี่ย
โอ้ เหนื่อยมาก
ฮะ โอ้ย
สีทะเลสีขาว
หายใจเข้าลึกๆอ่ะ
ฟ้าช่างงามสดใส
นับว่างานนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลย แต่ตอนนี้ขอวิ่งถึงเส้นชัยก่อนกำลังจะเข้าที่โหลแล้วค่ะคุณผู้ชมไปลงไปมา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 
พี่แหวนเร็ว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  คุณผู้ชมครับก็วิ่งมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอ้าวว่าแต่พี่แหวนพี่แหวนไปไหนอ้าวพี่แหวน
เฮ้ยรอก่อนลงมาลงมา
อ้าวจันบ๊ายบายเจอกันเส้นชัยนะบ๊ายบาย
เออ ไปแล้วทิ้งกันไปแล้วดูสิดูดูดู
พี เอ ที วี ไปนะไปไปก่อนนะตามแล้วนะ
บ๊ายบาย ไม่วงไม่วิ่งมาแล้ว
เข้าเส้นชัยสักทีพี่แหวนเป็นไงบ้าง
ฉันทำได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยแบบรู้สึกแบบ
สุด
มันพุ่งพล่านมากแต่ตอนนี้จะเป็นลมจะเป็นลม จะเป็นลม คุณผู้ชมแบบว่า
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
เอ
โอ้โห
อแต่ว่าวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเทรนเนอร์จันแหมคราวที่แล้วพาเข้ายิมไปแล้ววันนี้พามา
ขอบคุณครับ
cardio นอกสถานที่บ้านนะคะแล้วเป็นงานที่สนุกมากๆเลยต้องขอบคุณด้วยนะคะทางไทย Air Asia และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จัดงานวิ่งดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้มาจอยกันถ้ามีอีกครั้งหน้าเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าไม่พลาดมาด้วยกันนะ
เรียบร้อยเอา
โอเคได้โยตอนนี้เดี๋ยวเราขอไปฉลองชัยชนะกับเหรียญแรกของเราสองคนกันนะคะคุณผู้ชม
ฉลองด้วยอะไรไปกินกันดีกว่า
ไปกินดีกว่า burn ไปแล้วกินไม่ผิด เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวที่นำมาฝากในรายการของเราในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความตื่นเต้นแอคชั่นกับรายการ Celebrity Car Wars และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ กับการไปวิ่งริมชายหาดแสนสวย ที่แหวนและเทรนเนอร์จันได้พาคุณผู้ชม ไปวิ่งกันถึงชายหาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองเลยทีเดียว และเนื่องในเดือนสิงหาคมนี้เป็นเดือนแห่งวันแม่ เพราะฉะนั้นวันนี้แหวนก็ขอปิดรายการด้วยภาพบรรยากาศงานศิลป์ของแม่ ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ บรรยากาศของงานนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ผนึกกำลังจัดงานมหกรรมยิ่งใหญ่ เฉลิมฉลองเดือนมหามงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในงานนั้นมีกิจกรรมให้เข้าชมฟรีอย่างมากมาย อย่างเช่นพิธีถวายเครื่องราชสักการะ จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พร้อมมีการแสดงบนเวที และพลุประกอบดนตรีเฉลิมพระเกียรติกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเจ็ดชุดจำนวนถึง แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นัด โดยการจัดกิจกรรมงานศิลป์ของแม่ครั้งนี้ คณะกรรมการผู้จัดงาน มุ่งหวังที่จะเผยแพร่เรื่องราวของพระมหากรุณาธิคุณ และพระประสงค์ในการจัดหาอาชีพให้ราษฎร โดยการส่งเสริมการผลิตงานฝีมือจากวัสดุพื้นบ้าน อันเป็นที่มาของโครงการศูนย์ศิลปาชีพ ตลอดถึงการก่อตั้งศูนย์ศิลปาชีพบางไทรซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่สำหรับปวงชนชาวไทยเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้เวลาของรายการ WOW WHANWHAN ก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ได้สัปดาห์หน้า ทุกวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงเช้าทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Night ที วี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ